สิ่งที่ผู้บริหารควรมีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารประเทศหรือว่าบริหารกิจการของตัวเองก็คือธรรมาภิบาลค่ะ ก่อนอื่นไปดูคลิปนี้กันก่อนค่ะ
แปดปีที่ผ่านมาเนี่ยผมถือว่าเรา ถดถอย ตรงนี้เป็นที่น่าเสียดายมากที่บอกว่าแปด แปดปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้อะไร จริงๆแล้วเราเราเสียอะไรไปเยอะมาก ผมว่าถึงเวลา มันถึงเวลาที่เราต้องเข้าใจ แล้วก็ต้องพูดกันอย่างเปิดเผยจริงๆว่า ในอีกไม่กี่วันข้างหน้าที่เราจะมีการเลือกตั้ง เราอยากจะอยู่กับมันต่อไปอีกสี่ปีหรือเปล่า หรือว่าเราอยากให้มีการเปลี่ยนแปลงประเทศในเชิงนัยยะ
จากคำพูดของคุณเศรษฐาทวีสินนะคะ ยายในฐานะของคนไทยคนหนึ่งค่ะ ขออนุญาตแสดงความคิดเห็นนะคะ คุณเศรษฐาพูดว่า แปด ปีประเทศถดถอย แล้วตั้งคำถามว่า แปด ปีที่ผ่านมาประเทศชาติได้อะไร ซึ่ง แปด ปีที่ผ่านมาคนบางคนอาจจะไม่ได้อะไร แต่มีคนหลายคนก็ได้มากมายจาก แปด ปีที่ผ่านมา ไม่เว้นแม้กระทั่งคุณเศรษฐาทวีสินนะคะ เท่าที่ยายทราบในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ช่วงโควิดทีเดียวค่ะ ผลประกอบการของคุณเศรษฐาซึ่งอยู่ในเครือของแสนสิริเนี่ยมีผลประกอบการถึงพันกว่าล้านบาททีเดียวค่ะ แสนสิริเผยผลประกอบการในรอบ เก้า เดือนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ช่วงโควิดพอดีนะคะ พบว่าโกยกำไรสุทธิ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาท โตพุ่ง ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากรอบเดียวกันของปีก่อน อัตรากำไรสุทธิ เจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของรายได้รวม เพิ่มขึ้นจากรอบเดียวกันของปีก่อนที่มีอัตรากำไรสุทธิเพียง สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ปัจจัยหลักมาจากอัตรากำไรขั้นต้นจากโครงการพุ่งนะคะ พร้อมโชว์ยอดขายล่าสุดทะลุ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย ล้านบาท หรือคิดเป็น เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ จากเป้าหมายยอดขาย สามหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท เอาเท่านี้พอค่ะ นี่เฉพาะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ช่วงโควิดพอดีนะคะ ก็โกยกำไรอย่างมหาศาลทีเดียวค่ะ ตกลงว่า แปด ปีที่ถดถอยที่คุณเศรษฐาพูด เอาอะไรเป็นตัวชี้วัด ประชาชนหรือว่าลูกค้าของคุณ เอาเงินที่ไหนมาซื้อโครงการของแสนสิริ จนกำไรพุ่งถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ คุณเศรษฐาเข้าใจความหมายของคำว่าถดถอยไหมคะ ถดถอยหมายถึงลดลง น้อยลง ลดน้อยลงค่ะ จริงๆแล้วคุณเศรษฐาเป็นผู้บริหารอยู่แล้วถูกต้องไหมคะ แต่ถ้าคุณเศรษฐาคิดจะมาเป็นนายกรัฐมนตรี สิ่งที่คุณควรมีก็คือธรรมาภิบาลค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งยายมองว่าคุณอาจจะขาดหลักคุณธรรม หลักคุณธรรมคือการ พูดการกระทำในสิ่งที่ถูกต้องและดีงาม ดังนั้นคุณอาสามาเป็นนายกรัฐมนตรีมาเป็นผู้บริหารประเทศ คุณก็จะต้องพูดในสิ่งที่ถูกต้องและเป็นความจริงให้ได้ก่อนค่ะ